ตามคำเรียกร้องเราต้องขออธิบายแบบนี้ก่อนเนาะวันนี้เราจะทำอะไรกินกันตำเส้นเล็กกับหมูกรอบ
ตามคำเรียกร้องก็คือตามคำลูกเรียกร้องนะหมูกรอบกับตำเส้นเล็กคือที่สุดแล้วเขาฮิตมากนะช่วงนี้แต่เขาเลิกฮิตละ
อ๋อ
เขาเลิกคิดไปแล้วคือร้องแม่ร้องบอกให้แม่ทำอ่ะมานานแล้ว
ตำเส้นเล็กอะ
เอา
ไม่ทำสักที
คราวที่แล้วเราเคยทำหมูกรอบเราทำกันอยู่3 โลแล้วสรุปพอถ่ายกันแล้วทุกคนไม่พอกินถ่ายที่แม่ให้ก็ซื้อหมูมากี่โล
ไม่พอ
5
ผิด
10ถูก
10 โลเลยเหรอ
10 กิโลแต่ฉันทำ8กิโลเพราะว่ากระทะที่ต้มเต็มตอนนี้คือแม่ต้มเรียบร้อยแล้วคือการต้มหมูกรอบไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยเอาน้ำใส่เอาเกลือใส่เอาหมูใส่ให้เดือดแล้วก็สุกดีก็คือ
อ๋อคือทำไปแล้วแหละอธิบาย
อธิบายคือก็คือต้มให้หมูมันสุกพอสุกเสร็จแล้วก็คือเอาหมูออกมาแล้วก็เอาส้อมทิ่มเสร็จแล้วก็คือไปแขวนตากอ่ะเราตัดภาพไปดูตอนแขวนตาก
จิ้ม อ๋อนั่นโอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ย
ได้9 ชิ้น8 กิโล
นัดที่เราถ่ายกันวันนี้นะคะเป็นวันที่12 กันยายนอีก2วันจะเป็นวันเกิดคิมอีก3วันจะเป็นวันเกิดแม่
12 กันยายน
ครับผม
ใช่ Happy birthday Happy birthday
จะคลิปนี้เราจะคลิปนี้ลงก่อนแทรกคลิปอื่นเลย
Birthday ลูลู Happy birthday ลูลู
Happy birthday ลูลู เดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้ลงก่อนเพื่อให้ทุกคนนะคะ Happy birthday แม่กับคิมด้วยนะ
เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปกินอะไรที่ไหนกันเราไม่ได้จัดวันเกิดเนาะเพราะว่า
กินเดี๋ยวพาไปกินข้าวเขาบอกเลยจะไปกิน
ใช่พี่หยกจะไปเลี้ยงข้าว
อายกพาไปกินข้าว
จะพาไปเลี้ยงเป็ดปักกิ่ง
แต่ว่าเราไม่ได้จัดเดี๋ยวมาดูกันว่าหมูกรอบของแม่จะเหมือนข้าวก่อนข้าวก่อนอร่อยไหม
มาก
โอเค
คราวที่แล้วใครทำแม่หรืออากิ่งทำ
แม่ทำโอ้พออะไรอร่อย
อ๋อแม่ ขึ้นเสียงเลยอ่ะ
พออะไรอร่อยมึงโยนให้คนอื่นหมดเลยอะแล้ววันนี้คือแม่เตรียมมะละกอไปด้วย
ใจหนูก็อยากให้แม่เตรียมมะละกออยู่แล้วคิดไว้ในใจเลย
แม่เตรียมเรียบร้อยแล้ว สับเรียบร้อยมีตัวช่วยแล้วเส้นเล็กก็เตรียมเรียบร้อยแล้วส้มตำก็คือเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการตำส้มตำกันต้องทอดหมูกรอบเรียบร้อย
อืม
ใช่
พอทอดหมูกรอบเรียบร้อยแล้วเรามาตำส้มตำกัน
ไป
ขั้นตอนต่อไปคือการทอดหมู
ไปเอาหมูมาทอดเลย
ส้มตำบ้านเราเผ็ดไหม
แม่ท้องไส้ไม่ค่อยดีนะเบาหน่อย
แม่เกลียดแมงหวี่อะตอนเนี้ย
ตอมแต่แม่
แปลกมากเลย
แมงหวี่มันชอบต่อของแก
จะทำไม่ต้องเปรี้ยว
หมูพอได้มาแล้วค่ะทุกคนก็คือเอามาแบบลักษณะจะกินไม่เข้าเลย
นี่ไม่ขม
แม่จะนี้ก่อน
อ๋ออันนี้เรียกบ้างทุกคนเคยมีคำพูดของแม่ที่ตัวเองไม่ชอบปะ
คำไหนที่แบบได้ยินจากแม่แล้วรู้สึกขนลุกอะ
ขนลุกอะเดี๋ยวกลับมาแล้วเรามีเรื่องต้องคุยกัน
โทรหาแล้วก็บอกว่าพี่หยกอยู่ไหนลูกพรุ่งนี้ว่างไหมคะแม่มีอะไรเข้ามาคุยกันหน่อย
สมมติแม่โทรหาพี่หยกตอน 3 โมงแล้วแม่จะกลับบ้านมาตอน6
มีอะไรจะคุยหน่อย
โมง3 โมงถึง6 โมงชีวิตพี่หยกเขาหม่นหมองมาก
คือซึมไปเลยอะคือแล้วเราไปทำอะไรผิดไว้ปะวะ
ถ้าคนทำความผิดก็จะแบบคิดเยอะไง
ก็จะโลกไง
อันนี้ที่ต้องบอกพวกแม่ๆบางทีก็ต้องแบบระมัดระวังคำพูดตัวเองเหมือนกันเนาะเอ้ยเราพูดล่ะเราพูดดิ
อ๋อใช่ใช่ใช่ เจตนาดีแบบจะ
เจตนาดีแต่ว่าน้ำเสียงคือส้มเป็นคนที่แบบน้ำเสียงแบบห้าวๆ
แม่ใช่แต่คิดดูนะถ้าสมมุติว่าเขาโทรมาตอนเช้าอะแล้วแบบ
ทำสีเทา
เจอกัน3 ทุ่มอะกูนั่งร้องไห้ไปทั้งวันอะคือถ้าสมมติว่ามีธุระอะไรจะคุยกันอะทำไมคุยในโทรศัพท์ไม่ได้วะ
คุยเลยได้ไหม
แต่นี่คือคิดไปเองไงโลกเองไง
ไม่ใช่แล้วมันเป็นทุกครั้งเป็นตั้งแต่เด็กจนโตกับคำนี้ว่ามีเรื่องต้องคุยเดี๋ยวมาคุยกันหน่อย
ไม่แต่ตอนเด็กๆค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ไม่ดีไง
ใช่แล้วมันเป็นปมฝังใจ
แหมไปบอกว่าตัวเอง คิมมีเรื่องอะไรคุยกันหน่อย
มันเป็นปมฝังใจ
คิมจะว่าไง
โอ้ยขนลุกเลย
เป็นเหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
แล้วเมื่อกี้เดินเข้าบ้านมาแม่เรียกพี่หยกมานี่ดิพี่บอกเอาใหม่พูดใหม่ <laughs> พูดใหม่มาหาแม่หน่อยลูกนี่พูดใหม่เดี๋ยวนี้
ก็ฉันก็พูดสั้นๆห้วนๆฉันก็ไม่ได้แบบฉันก็ไม่ได้คนแบบกระด้างหรือไม่ใช่คนหวานไง
แบบเวลาหนูเรียกแม่แบบแม่ขามานี่หน่อยอย่างนี้ไง
เออ
แม่
อ๋อ
ลูกจ๋าอย่างเงี้ยมานี่หน่อยแล้วใช่
เอาเหมือนตอนกลางคืนก่อนนอน
เออ
หยกเอ้ย
เนี่ยไม่ชอบปกติมันไม่ใช่เสียงอย่างนี้หรอก
อ่ะแล้วแม่มีคำไหนที่ยายพูดแล้วแม่ขนลุกวะ
เคยทำผิดมีแต่ว่าคือแม่อาจจะแบบด้วยเป็นคนแบบนี้มั้งก็เลยแบบไม่ได้กลัวอะไรไงเดี๋ยวพูดนี่คือเธอสองคนกลัวฉันเหรอ
แม่ไม่กลัวยาย แม่ขนลุกอะ
ขณะที่เราหั่นเนี่ยเรารอน้ำมันนะทุกคนเรารอน้ำมันลองดูไหมลูกลองซอยดูไหมลองนี้ไหมลอง
อ่ะ
ไม่
มั่งไหม
แม่มือหนูไม่ค่อยสาด
ช่วงนี้พี่โยเขามี hobby ใหม่
เรียนสักอยู่ครับใครสนใจมาเป็นแบบให้สักได้นะ
จำกัดไหมว่าต้องผู้หญิงเอาน้ำมันมาเลยลูกน้ำมันมาเลย
ไม่จำกัดไม่จำกัดเพราะว่าที่ร้านมีพี่ผู้ชายคอยดูอยู่เข้าใจไหม
คือทุกวันนี้ใครเจอหน้าพี่หยกไม่ได้นะเขาจะคุยแต่เรื่องนี้
เดี๋ยวสักแม่
ไม่เดี๋ยวหนูจะสักพี่แพรก่อน
น้ำมันคือน้ำมันทอดนะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ
ฟรีดิ
อุ้ย
แก้
ได้
รายใหญ่เลยเหรอ
ปาน
ไม่ได้แก้แค่ทับลายเดิมใช่ไหม retouch อะ
จะแก้ไม่ได้ก็คือทำให้มันสวยขึ้น
retouch อะได้ retouch แปลว่าก็คือมาลงเส้นใหม่เดินเส้นเดินเงาใหม่แต่ว่าใช้ลายเดิมนั่นแหละคือคลิปนี้มันพูดไปเรื่อย
อยากแบบเรียวๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ YouTube เขาชอบความแบบไปเรื่อย
เดียว
จริงๆอยากให้ทุกคนแบบเม้นมาหน่อยดิแบบว่าอยากให้เราทำอะไรอ่ะหรืออยากให้เราไปกินอะไรEP
ใจ
ก่อนที่ลง
happy hippie
Happy Hippie อ่ะก็ถามร้านอยู่ไหนก็มีคนมาเม้นว่าช่วยบอกให้ด้วยนะคะว่าพิกัดร้านตรงไหนก็ท้ายคลิปเขาก็บอกอยู่ว่าเข้าซอยวัดไซมา
พี่พิกสามารถเขียนชื่อร้านเข้าไปในแบบว่า
Google Map แม่บอกว่าทำอะไรให้ทำเป็นคู่
ทำเป็นคู่ค่ะชีวิตคนเราเกิดมาต้องมีคู่ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ส่วนมากมีมาเป็นคู่
แต่ทำบุญเราทำเลขคี่ตลอดเลยไม่ได้ละ
ซื้อของถ้าของที่มันมีสองอย่างเช่นงี้ดีกว่าแม่ซื้อครกเข้าวัดแม่ก็ซื้อคู่แม่ซื้อกระทะเข้าวัดแม่ก็ซื้อคู่
อ๋อถ้าเป็นสิ่งของคนเป็นครู
สิ่งของใช่ควรเป็นคู่มาตอนนี้เราจะเอาหมูลงกระทะจ้ะเราหลีมาเป็นไฟกลางหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย
หนึ่ง
อุ้ยมันเดือดอะ
เดือดสิลูกมันจะฟูไง
มันน่ากลัวมากเลย
ตอนนี้ต้องเวลาทอดต้องระวังนะทุกคนเพราะทุกครั้งที่ส้มจับกระทะเนี่ยส้มจะได้รอยแผลจาก
น้ำมัน
น้ำมันถ้าอาหารมื้อนี้มีการใช้น้ำมันทุกครั้งแม่จะต้องมี
มีรอย
น้ำมันพอเราทอดตรงนั้นเราก็เริ่มตำส้มตำตรงนี้ไหม
แล้ว
มา
มันจะอืดไหมอะแม่
เราตำเครื่องไว้ก่อน
อ๋อโอเค
ค่ะคือมะนาวเนี่ยบ้านเรามีแต่มะนาวเหลืองสูตรของส้มตำอ่ะถ้ามันจะหอมอ่ะมันต้องมีมะนาวที่เปลือกยังเขียวอยู่แล้วมันจะหอม
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ากรอบ
หนูตำแบบนี้ไม่ได้ลูก หนูต้องเอามือป้องไว้แบบนี้ เราก็ตำไม่ต้องยกสูงประมาณนี้ มาแตะ
ลองดูจะไปอยู่อังกฤษแล้ว
โอ้โหดูจับสากแต่พอตอนหนุ่มน้องอยู่อังกฤษน้องก็ทำเองได้
ก็มีพี่คนหนึ่งที่รู้จัก เป็นคนใต้แล้วทำอาหารอร่อยมาก
หนูต้องจับสูงๆหน่อยไม่ต้องจับประมาณนี้
จับสูงแต่ตำเตี้ย
จับสูงๆจับตำตำตำเออ
ตาม
จริงๆบ้านเราอ่ะก็เป็นบ้านที่ทำอาหารนะทำอาหารกันแบบทำเก่งมากทำไมคิมถึงไม่ได้สิ่งนั้นมาวะ
ขี้เกียจ
อ๋อไปงั้นไปแต่สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับคิมคือการปรุงเว้ยคือกรรมวิธีมันแบบ
แต่จริงๆมันก็ได้นะลูกคืออะไรรู้ป่ะใจเย็นๆค่อยๆเติมเพราะถ้าผีขามเติมเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้ามันเปรี้ยวมันเปรี้ยวจบเลยใช่ไหม
มันได้อยู่แล้ว
เราชอบกินรสไหนแล้วเติมรสนั้น
มันจะแก้ยาก
คือบางเมนูอ่ะมันก็ต้องเป็นอ่ะต้มยำก็จะต้องมี
เปรี้ยว
เปรี้ยวคิมอยู่อังกฤษคิมทำต้มยำคิมไม่ได้ซื้อมะนาว
เค็ม
คิมไม่ได้ซื้อมะนาวมา
มันคือการเตรียมพร้อมไงเราต้องจดเลยลูกว่าเราจะทำอะไรมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ดูแซ่บมากเลยอ่ะ
โอเค
แม่ตำจนจะเป็นน้ำพริกแล้ว
อ่ะ โอเคค่ะเอามะเขือเทศใส่เอา no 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 หั่นมะกอกใส่หนูต้องฝานมาเอาแบบนั้นก็ได้ลูก
เฮ้ยนี่
คือเป็นการฝานมะกอกที่อุบาทที่สุดในโลกเลย
โอเคอ่ะมะเขือเทศใส่
แต่ว่าส้มตำบ้านเราต้องห้ามหวาน
ห้ามหวานเพราะบ้านเราไม่กินหวานบ้านเราเวลาที่ไปสั่งส้มตำคือน้องคะขอส้มตำเผ็ดๆแค่นี้เป็น
แต่ถ้ากินข้าวผัดเนี่ยต้องหวาน
ต้องหวาน
ต้องหวาน
น้ำปลายี่ห้อใดๆก็ได้ที่บ้านคุณกินน้ำปลาร้าที่เราได้เราสั่งมาคือของพี่หม่ำเรากินของพี่หม่ำอยู่ประจำจริงๆเรากินหลายยี่ห้อทุกคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเราติดยี่ห้อนี้นะช่วงนี้
สูตรก็คือปรุงไปเรื่อยๆเราจะชอบ
ใช่จนกว่าจะได้รสชาติที่เราชอบแม่ว่าโอเคแล้วนะมันต้องเข้มข้นมันต้องเปรี้ยวมันต้องเค็มมันต้องเผ็ดอันนี้คือเผ็ดนะไม่เท่าทางที่เราอยากได้นะ
เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้ว
เออเปรี้ยวแล้ว
กลิ่นมะนาวชัดเลยแม่อุ้ย
เปรี้ยวแล้ว โอเคคือตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการลวกเส้น อันใหญ่อันใหญ่เปรี้ยวเค็มต้องเปรี้ยวเค็มเพราะว่าลวกเส้นเพราะเส้นมันจะดูด
แต่เส้นมันต้องมันจะต้องรสชาติรุนแรงก่อนอยู่แล้วแหละ
มันจะดูด ค่ะมันจะต้องดูด
แต่ต้องแอบใส่น้ำปลานิดนึง
คือทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มแล้วใช่ไหมตกลง
ใช่
โอเค
ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มแล้ว
เปรี้ยวเค็มแล้วจบแล้วล่ะ
ลูกอ่ะ เนี่ยลูกอ่ะน่ะไม่ชอบอีกคำหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่ กูผิดตรงไหนเนี่ยลูกอะลูกอะเนี่ย ทำตรงไหนอายกมาตรงนี้ลูกอะ
เนี่ย
อ่ะก็ไม่ได้เฮียกดน้ำเย็นเดี๋ยวล้างผักชีจุ่มผักจะได้เย็นๆอ่ะหนูจุ่ม
อ่ะหนูใส่มาแค่นิดเดียวเพราะคิดว่าล้างแค่นี้ล้างแล้ว
ได้แม่รู้จักคำว่า มันนุงปะพี่หลิวบอกว่าวันนั้นหนูซื้อแคบหมูมากินแล้วพี่หลิวก็บอกว่า
มันนุ่มก็คือมันไม่กรอบ
เออมันนุงหรือยังคิมหนูก็หันไปนุงคืออะไรหลิวพี่หลิวบอกว่ามันเป็นภาษาสากลนะคิมทำไมคิมไม่รู้จักคำว่านุง
ภาษาอะไรนะสากล
ภาษาสากลคิมก็เลยไป search นุงมันเป็นภาษาสุโขทัย
นุ่มแปลว่า มุงแบบ มันไม่กรอบอ่ะ
เออมันไม่กรอบ
มันนุ่มอ่ะ
มันหืนแล้ว
มันหืดแล้วอีกคำหนึ่ง
ยู
ยูหน่อยพี่หยกยูก็อีเขาหน่อยแปล
ลากเก้าอี้
ดัน ดันหรือ
ลุนลุนมาอีกแล้ว
ลุนก็อียูแปลว่าดันลุนก็แปลว่าดันเหมือนกันค่ะแม่ต้องไม่สุกมากนะคะลวกเหมือนเส้นสปาเกตตี้แบบ al dente
โอเค
เดี๋ยวต้องไปใส่น้ำเย็นก่อนต้องไปใส่น้ำเย็นแม่ต้องเอามาน็อกน้ำเย็นนะมันจะกรุบกรุบ
อ่ะโอเคแต่ว่าสูตรแม่ไม่ต้องน็อกน้ำเย็นสูตรแม่คือกระเทียมเจียว
คลุกเอาแม่แต่จะให้มันเป็น al dente
โอเคเอา al dente มา
นี่แหละ al dente แน่นอนเห็นปะข้างในยังไม่สุกเลย
คือทำคนไปตามใจ
อยากจะทำอะไรก็ทำอ่ะ
ไม่ต้องแบบว่าสูตรเป๊ะหรอกเนาะทุกอย่างมันอยู่ที่ความชอบของคนไง
ไอ้เหี้ยกูทำกูก็กินของกู
ไอ้นั่นไม่ได้นี่ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะได้ค่ะบ้านฉันได้
อันนี้ว่าใครอ่ะ
ด่าคนชาวเน็ตเลย
จะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อยากเล่นอยากเล่น
เอาผักจานจัดเลยสวยๆจัดเลย
เอาผักจานจัดเลยนะ เราจะทำเป็นวงกลมหรือทำเป็น ผักแล้วหมู
ครึ่ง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 
ครึ่งครึ่งเนี่ยอะไรมา
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาหมูวางแล้วเราก็จะเอาเส้นวางตอนนี้หมูกรอบของเราได้แล้วนะ แม่บอกแล้วมันจะโครมไง
เฮ้ยซีฟู้ดยังไม่ได้ทำ
เดี๋ยวแม่ทำให้แป๊บเดียว
กินจิ้มปลาร้าไปก่อนก็ได้
ว้ายน่ากินมาก
โอเคข้างถังขยะไหมลูกอร่อยมาก
มาเราจะคลุกเส้นเล็กแล้ว
หนูก็ถือสิคะลูกถือขึ้นมา
อู้ทุกคนมาดูตามเส้นเล็กแล้ว ถึงเราจะทิ้งไว้นานไปหน่อยเพราะว่ารอหมูสุกแต่ว่ามันยังน่ากินอยู่เลย
หุยน่ากินมาก
น่ากินมากทุกคน
แต่จะบอกว่าวันนี้หมูน่าจะผิดสูตรอ่ะมันไม่กรอบเท่าที่ควรอ่ะลูกแม่มีความรู้สึกว่ามันไม่กรอบก่อนอื่นฉันขอชิมอันนี้ก่อนนะตำเส้นเล็กโอ้ย
ตำเส้นเล็ก
โอ้ แต่จริงๆอ่ะสูตรบ้านเราคือต้องเผ็ดกว่านี้นะแต่วันนี้คือหยกเมื่อเช้าคือท้องไม่ค่อยดีใช่ไหมลูก
ชิมด้วย
เอามาตรฐานที่เธอกินเมื่อวานบอกอร่อยมากแล้ววันนี้เธอตบมือเพื่อ
อร่อยมาก
จี๊ดจ๊าดเนาะ
จัดจ้าน
อุ้ยเพราะมันมีกลิ่นกระเทียมมันดีอะแม่
ใช่
หมูกรอบกินอยู่ที่ไหนมันก็อร่อยอยู่ดี
เฮ้ยไอเดียดีนะนี่เอาผักใส่ใช่ไหมแล้วก็เส้นเล็ก
อ๋อกินเป็นเมี่ยง
กินแบบเมี่ยงทุกคน
เร็วมากินดิ
เลี้ยวมาเส้นเล็กใส่แล้วก็หมูชิ้นโตๆ
ได้ป่ะแม่เป็นไงคอมโบนี้
จะบอกว่าเมนูนี้โคตรอ้วนเลย
แต่ต้องยอมอ่ะ
ทุกคนตอนนี้ฝนตกแล้ว
ปลอดภัยละ
สรุปกะไปแบบ เอา feel ไงไปนั่งข้างนอกไงหรือชิมดิเพราะวันนี้บอกว่าไม่ต้องเผ็ดมาก
แต่จะบอกว่าถ้าหนีความอ้วนนะหมูสามชั้นแล้วก็ห่อผักแม่บอกเลยว่าเกิด
ไม่ต้องทอดเป็นหมูกรอบอะเหรอ
พลังงานไม่อ้วนหรอกโปรตีนขอเติมมะนาวหน่อยได้ไหม
แม่หนูรู้สึกว่ามันเปรี้ยวอ่ะ
มันเปรี้ยวมากเลยแม่
อันนี้ก็เปรี้ยวอันนี้ก็เปรี้ยว
จริงเหรอ
เปรี้ยวไปหมดเลยอะ
และอันเนี้ย
เปรี้ยวเหมือนกัน
เปรี้ยว
ต่อมเปรี้ยวแม่บกพร่องอยู่วะ
แล้วต่อมเค็มแม่ก็บกพร่องเหมือนกัน
หมูกรอบกรอบวะ
กรอบกรอบแต่มันแค่แบบ
แต่ไม่ฟู
มันไม่ฟูเฉย
แม่กินตอนนี้แม่เค็มแต่ลูกๆบอกเปรี้ยว
ๆใช่
จะไปเอาถ้วยเล็กมาเอาไปปรุงแยก
ใส่น้ำตาลหน่อยไหม
เอามาปรุงด้วยเลยพี่โอ
อยากไปปรุงด้วยอยากเอาน้ำตาลหน่อยไหมพี่โยก
เอามาปรุงตรงนี้
เปรี้ยวอ่ะจิ้มคำแรกๆมันยังไม่เปรี้ยวมากจิ้มไปเรื่อยๆมันเหมือน
มันไม่มีน้ำตาลปี๊บด้วยแหละโทษน้ำตาลปี๊บถ้ามีน้ำตาลปี๊บจะอร่อยแค่ออกหวานหน่อยก็ได้
มะนาวอ่ะ ปกติไม่ได้กินหวานเลย
ใช่ใช่
แต่ทำไมวันนี้มันเปรี้ยวจัง
มะนาวมันถูกอะลูกตอนนี้ สั่งมะนาวมาจากสุโขทัยด้วยทุกคนถ้าคิดว่าจะทำอ่ะอย่าแคร์คำว่าผิดพลาดผิดเป็นครูคราวหน้า
คือมันอร่อยถามอร่อยไหมมันอร่อยแต่ว่ามันเปรี้ยว
อร่อยอ่ะ ถ้าอร่อยไม่น่ามีคำแต่
คือถ้าคนชอบเปรี้ยวก็คือชอบไง
แต่แม่เป็นคนชอบเปรี้ยวนะ
ใช่
เวลาปรุงก็เดี๋ยวแม่ก็ใส่
เปรี้ยว
เปรี้ยวผิดเป็นครูผิดเป็นครู
แต่พอตัดหวานไปโอเคนะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยถ้ามีน้ำตาลปี๊บหน่อยนะ
ไม่มีน้ำตาลปี๊บนี่เอง
แต่เส้นเล็กไม่เต็งเลยนะผ่านมาแล้วเส้นเล็กยังไม่เต็งเลยทุกคน
เพราะน้ำมันใช่ไหมแม่
ไม่ค่ะเราน็อกน้ำเย็นด้วยน็อกน้ำเย็นมันเลยดูดน้ำไม่เข้าไปไม่ได้เยอะไงอ่ะ
สูตรนี้ดี
ปิดคลิปเลย
แต่คิด
เดี๋ยวปิดคลิปให้หน่อย
ไม่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน
ใครอยากทำกินลองดูนะคะผิดพลาดอะไรมาเมาส์นะเขา enjoy eating เหรอ